ทนายความก็รับเรื่องไว้แต่ไม่ดำเนินการ
ช่วงนี้ เห็นตาพูด
จำได้ หนังสือเขาฟ้องนี่
ยายเล่าความเป็นมาให้ฟังหน่อยครับว่าคดีของยายเป็นมายังไง
เป็นมาก็ ยายไป ยืมเงินเข้าเปลือกนางพวน สี่เกวียน และ ไปยืม ข้าวเปลือกอีกสี่สิบแปดถัง กับเงินห้าพันบาท ในปีสองห้าสองสามแต่ไปยืมข้าวเปลือกนางพวนในปีสองห้าหนึ่งห้า ยังไม่มีสิทธิ์ในที่ดินหรอกได้ยินข่าว ว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐ จะออกจัดสรรให้ ที่ดินทำกินให้ราษฎรผู้ยากจนเขาก็ให้ ดิฉันไปยืมข้าวเปลือกเขา
แล้วเป็นยังไงต่อครับคุณยาย
แล้ว พอเจ้าหน้าที่ออกนสสามกให้ที่โรงเรียนบ้านไทยสมบูรณ์
แล้วยังไงต่อครับ
เขาฟ้องให้ ขับไล่ให้ ฟ้องขับไล่ เรียกค่าเสียหาย บังคับโอนที่ดินแปลงยี่สี่ไร่ให้นางพวนแต่ ศาลชั้นต้นเขายกฟ้องตามหลักฐานของคำพิพากษาศาลชั้นต้นว่า ที่ดินได้มาจากการจัดสรรของนายอำเภอสังขะ ห้ามจำหน่ายจ่ายโอนให้ผู้ใดและห้ามผู้ใดมาซึ่งสิทธิ์ในที่ดินดังกล่าวเอาไปเป็นของตนหรือผู้อื่นอันเป็นการต้องห้ามชัดแจ้งโดยกฎหมายตกเป็นโมฆะตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งร้อยสิบสาม
ยายเอกสารอะไรเยอะแยะเลยยายจำได้ไหมนี่
จำได้จ้ะ
ยายเก็บไว้หมดเลยถูกต้อง
จ้ะเก็บไว้หมดเลยเพื่อยืนยันกับ เจ้าหน้าที่
สรุปแล้วคดีของยายตัวนี้ถึงไหนแล้วครับ
ยังไม่ถึงไหนหรอกดิฉันฟ้องด้วยตนเองแล้ว
ฟ้องเมื่อไหร่ครับฟ้องเมื่อไหร่
ศาล ฟ้องปี ห้าหก
อืมศาลตัดสินได้ยังครับปีห้าหก
เขาไม่ตัดสินเขาไม่เรียกดิฉันไป ให้การหรอก
วันนี้ขอบคุณยายสมมากครับ
จ้าจ้า